โรคต้อกระจกนะครับก็คือภาวะที่มีการขุ่นของเลนส์แก้วตาของคนเรา ซึ่ง ในตอนที่แรกคลอดออกมาเนี่ยเลนส์จะใสแจ๋วเลยถ้าไม่มีโรคอะไรนะครับเมื่ออายุมากขึ้น การขุ่นของเลนส์ก็จะเพิ่มขึ้นตามอายุนะครับอาจจะเกิดจากการที่มีการสะสมของสารบางตัวในตัวเลนส์เอง หรือ การเสื่อมตามอายุรวมทั้งการที่ถูกแสงแดดมากเกินไปหรือการรับประทานยาบางอย่างก็ทำให้มีการสะสมของ สารเนี่ยเข้าไปในตัวเลนส์แก้วตาได้ มีบางกรณีเหมือนกันนะครับก็คือมีการติดเชื้อในระหว่างการตั้งครรภ์นะครับก็คือเรื่องของโรคหัดเยอรมัน เด็กที่แรกคลอดในกลุ่มนี้อาจจะมีเรื่องของภาวะต้อกระจกตั้งแต่กำเนิดซึ่งจะต้องรีบรักษาตั้งแต่แรกคลอด ของเนื่องจากตัวเลนส์เนี่ยทำหน้าที่ในการที่จะโฟกัสแสงให้ไปตกอยู่ที่จอประสาทตา เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเลนส์ตัวนี้ขุ่นขึ้นมาแสงที่เข้าตาเนี่ยก็จะน้อยลง มีปัญหาในการมองเห็นหรือว่ากลางคืนขับรถเนี่ยจะมีว่ามีแสงพร่ามากขึ้นมองเห็นไม่ชัดโดยเฉพาะเวลาถูกแสงแดดนะครับทีนี้ ในการที่จะรักษา ถ้าเผื่ออาการเป็นมากจนกระทั่งคนไข้มีปัญหาในใช้ชีวิตประจำวันเป็นว่าขับรถไม่ได้หรือว่า อ่านหนังสือไม่ได้มองไม่เห็นอะไร การรักษาคือการ เปลี่ยนเอาเลนส์ที่ขุ่นออกแล้วก็ใส่เลนส์ใหม่เนี่ยเข้าไปแทนที่นะครับซึ่งเลนส์ใหม่เนี่ยก็เป็นนวัตกรรมในการที่จะสามารถประดิษฐ์ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถมองเห็นได้ชัดอีกครั้งหนึ่งคือใส่เข้าไปแทนที่เลนส์เดิมนะครับใส่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งใส่อยู่ตลอดชีวิต นะครับ ซึ่งวิธีการรักษาเนี่ยอยู่มี2แบบด้วยกันนะครับคือการเอาลอกเอาเลนส์ออกโดยตรงเลยแล้วก็ใส่เลนส์เข้าไปแต่ปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการที่ในการรักษาคือการเอาเครื่องมือซึ่งมีขนาดเท่ากับปากกาปลายปากกา เข้าไปสลายต้อในส่วนที่มีขุ่นๆออกเสร็จแล้วเราก็จะดูดเอาส่วนที่เป็นต้อกระจกเดิมออก หลังจากนั้นเราก็ใส่เลนส์เข้าไปซึ่งนวัตกรรมของการใส่เลนส์ก็จะมีอันใหม่เข้ามาคือมีลักษณะเลนส์ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นลักษณะแข็งนะครับปัจจุบันมีการพับครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นแผลของการผ่าตัดก็จะเล็กลงอีกครึ่งหนึ่งทำให้ไม่ต้องเย็บนะครับแล้วก็คนไข้สามารถที่จะ มีผลการรักษาที่ดีสายตาเอียงน้อยแล้วก็ ไม่มีปัญหาเรื่องการติดเชื้อมากนัก นะครับเลนส์ปัจจุบันก็มีวิวัฒนาการในการที่จะสามารถที่จะมองทำให้มองเห็นชัดได้ทั้ง ระยะใกล้และระยะไกลได้อีกด้วยซึ่งเป็นนวัตกรรมอันใหม่ล่าสุดที่มีการประดิษฐ์ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ